3 เทคนิคการสบสายตาให้คนอื่นหลงรักและชอบเราได้แบบไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะมาเล่าเพื่อนๆฟังว่าเรามี 3 เทคนิคที่จะสบสายตาคนอื่นให้เขารู้สึกดีกับเรา และชื่นชอบในตัวเราได้แบบง่ายๆนะและทุกคนสามารถทำได้ทุกครั้งเลยนะครับ เทคนิคที่1นะก็คือการสบสายตาแบบสามเหลี่ยมนั่นก็คือการสบตาเขาที่ตาซ้ายก่อนแล้วค่อยๆเลื่อนมาที่ตาขวา และค่อยๆเลื่อนมาที่ปากทำอย่างนี้นะครับวนไปเรื่อยๆนะมันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขารู้สึกว่าเรายังให้ความสนใจเขาอยู่นะ แต่ก็ไม่ทำให้เขาอึดอัดนะครับการที่เราสบสายตามองจ้องตาเขาอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดนะครับฉะนั้นการใช้เทคนิคสบตาแบบสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะทำให้ความรู้สึกของฝ่ายตรงข้ามรู้สึกไม่อึดอัดและรู้สึกดีที่เรายังให้ความสนใจเขาอยู่ เทคนิคที่ 2 ก็คือกด 3 วินาที การที่เราสบสายตากับใครสักคนหนึ่งการสบสายตานานเกินไปอาจจะทำให้เขาอึดอัดหรือการสบสายตาที่สั้นเกินไป มันก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจหรือไม่อยากมองหน้าเขา ฉะนั้นช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือการสบสายตา 3 วินาที แล้วค่อยขยับสายตาไปที่อื่นนะครับ การสบสายตาแบบนี้มันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจ และไม่รู้สึกว่าโดนกดดันหรืออึดอัด และเทคนิคที่3นะครับเทคนิคสุดท้ายก็คือการมองแล้วก็ยิ้ม การที่เราสบสายตาใครสักคนหนึ่งเราสบสายตาเขาแล้วก็ยิ้มให้เขาแบบเบาๆนะอย่ายิ้มเยอะเกินไปนะครับมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นมิตรกับเขามากขึ้น และดึงดูดเขาได้มากขึ้น และเขาก็จะสามารถจำเราได้ และเวลาที่เพื่อนๆคุยกับคนอื่นก็อย่าลืมเอาเทคนิคการสบสายตา 3 อย่างนี้ไปใช้นะครับ มันจะทำให้คนอื่นเขารู้สึกดีกับเรา และมีความประทับใจในตัวเราได้ไม่ยากเลย และเขาจะจดจำเราได้ง่ายขึ้นด้วย แต่ถ้าใครเคยใช้เทคนิคการสบสายตาทั้ง 3 แบบนี้แล้วได้ผลยังไงเนี่ยก็ลองมาเม้นต์มาแชร์ให้ผมฟังกันบ้างนะครับ เราจะได้แบ่งปันความรู้ดีๆกันได้ทุกๆวันครับ